มาฉีดดีกว่า
โอ้ยอยากมามากเลย
มีทางเดียวที่เราจะสู้กับโรคนี้ได้ก็คือการฉีดวัคซีนค่ะ
ก็เขารณรงค์ให้มาฉีดกันค่ะเพื่อป้องกันตัวเราและคนอื่นๆด้วยค่ะ
เราป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันคนรอบข้าง ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเรา safety ตัวเองด้วยไงคะ
กระทรวงสาธารณสุขก็ได้เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้พร้อมเพรียงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัคซีนนะครับมีทุกรูปแบบอยากจะเชิญชวนให้คนไทยทุกคนมีภูมิด้วยกันมาฉีดวัคซีนเข็ม 3 กันเถอะครับ
วัคซีนโควิด -19 ที่มีใช้ในประเทศไทยมีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสามารถสร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านการติดเชื้อลดอาการป่วยหนักและเสียชีวิตวัคซีนมีเพียงพอสำหรับทุกคนทุกพื้นที่ในประเทศไทยครับ
มาฉีดเข็มกระตุ้นกันหรือแม้กระทั่งคนที่ยังไม่เคยฉีดเข็ม 1 2 ที่ยังลังเลกลัววัคซีนอยู่ก็ มาฉีดนะครับเพราะว่ามันลดความรุนแรงและป้องกันการติดเชื้อได้ ในระดับสูงทีเดียวครับ
ความรู้สึกก็คือเหมือนกับ2เข็มมันไม่น่าเห็นผลมันต้องการ booster เพิ่ม
ก็อยากฉีดป้องกันไว้หน่อยเพราะเราอายุเยอะแล้ว
ไม่มีความลังเลเลยครับ มาเลยครับ
ฉีดอยู่แล้วครับ <laughs> ต้องการฉีดอยู่แล้ว
เราให้ความสำคัญในการฉีดวัคซีนนะครับเป็นอันดับแรกๆถ้าการป้องกันที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับของโควิดก็คือวัคซีนเราก็เร่งดำเนินการเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ของเราได้รับวัคซีนครบถ้วนเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดโรคและการเสียชีวิตด้วยโรคโควิดครับ
เป็นครั้งที่ 13 แล้วที่เราทำกันมานะครับเพราะฉะนั้นเรา จะทราบข้อมูลเลยว่าบ้านไหนฉีดเข็ม 1 เข็ม 2 เข็ม 3 ไปแล้วหรือยังไม่ได้ฉีดเข็ม 3 หรืออนาคตกำลังจะฉีดเข็ม 4 อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเก็บข้อมูลตรงนี้แล้วก็แจ้งประชาชนในชุมชน
ตอนนี้โรคมันระบาดเยอะแล้วนะสมควรว่าถ้า3 เดือน 4 เดือนแล้วเนี่ย ภูมิของเราก็ต้านทานแล้วเราจะหมด ให้มาเถอะ
ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะร่วมมาฉีดได้ทุกรพ.สต.ทุกแห่งทั่วประเทศได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
พอก็บอกเนี่ยก็รีบ บอกกับลูกเลย แม่ไปไหมไป